แกเอารถไปไม่ได้เลย
สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับช่อง adisorn สกลนครนะครับ
ดูว่าเมานี่เป็นตัวอย่างเลย
มาดูการประกอบตู้เชื่อมนะครับ เครื่องใหม่นะครับ ของช่างอ๋อนะครับ
ไม่พี่จะเปลี่ยนสาย
อ๋อจะเปลี่ยนสายแล้วครับพี่
ให้มันยาวขึ้นแค่นั้นเอง
อ๋อสายเดิมที่ให้มามันสั้น
อันนี้มันก็ใช้ได้อยู่หรอกแต่พี่จะเปลี่ยนสายให้มันยาว ให้มันสั้นเกิน
เกินนะครับ
พี่ซื้อมาเพิ่ม
ก็เลยจะเปลี่ยนสายนะครับ
เปลี่ยนสายให้มันยาวนี่
นี่นะครับ ยี่ห้อเครื่องเชื่อมตู้นี้คือ RSK นะครับ RSK นะฮะ
นั่นเลยครับข้างๆเลย บอนี่จะหมดแล้ว อันนี้ประกอบหน้าบ้าน ครับ
อยากไปดูกอไผ่ดิครับเดี๋ยวผมพาไปดูกอไผ่ก่อนแป๊บนึง
นะ
นะ
ไปดูอย่างก็ไผ่
ไม่รู้ครับ
ในกอไผ่มีอะไรเนาะนะครับ
มันมีอะไรในกอไผ่
เดี๋ยวให้ก้าวไปพิสูจน์นะครับ
เดี๋ยวรอก่อน
ได้ครับได้
รอสองคนนะครับ
นี่นะครับตอนนี้อยู่ระหว่างรอกุญแจนะครับมันเป็นกุญแจหกเหลี่ยมเหรอครับ
เนี่ยหกเหลี่ยม
ขออนุญาตดูนะ
จะกี่หุ่นไม่รู้
อ๋อมุมนี้นะครับ แอดไม่ได้เอามาด้วยนะครับอยู่บ้านมีอยู่นะครับ
นี่มัน ปอกอันนั้นมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
หกเหลี่ยม เคยซื้อไว้ชุด
กล่องมันมีอยู่นะ
เป็นชุดไว้อยู่นะครับ กุญแจหกเหลี่ยมนะครับ เป็นอุปกรณ์นะครับ
นี่ไงมีแต่พวกนี้ มีชุดเล็กๆนุก
เห็นมีกล่องกล่องหนึ่งของ
นี่ไงเจอแล้ว
อ๋อ ไอ้กล่องนี้ไม่มีครับในกล่องนี้
ไม่มี
ไม่มีนะครับ
ใส่กันไม่ได้
นะครับ ใช้ตัวสว่านนะครับ
โดนตามมันต้องไปแล้วนี่ไปแล้ว ตามไปยังไปดูดิ
ไม่เป็นไรพี่เอา
ก้าวไปดูมันดิ มันไปยัง
ไปเอาอยู่ไหนครับ
แฟนไปหาหยิบอุ้ยไม่ได้เลยทำแล้ว
ได้ไหมครับพี่
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้
ไม่ได้จริงใช่มันให้ไปเอาอะไรดีแล้ว
เขี่ย
มันไม่ได้นะ
มาแล้วครับพี่มาแล้วนะครับ
เร็วจังวะ
ลูกก็บอกวิธีเปิด
เอาจักแล้วบ่ถามเนาะ
นี่นะครับตุ้มตามไปเอากุญแจหกเหลี่ยมนะฮะ
งมเป็นชั่วโมงเลย
มีไหมฮะหกเหลี่ยม
ครับพี่อ๋อ หกเหลี่ยมให้ไปเอาไหนให้ไม่ใช่ให้ไปเอาไอ้บอสให้ไปเอายืมใต้ที่
นี่ไหม
ไอโจเออมีจริงเลย
เออนี่แหละหกเหลี่ยม
มีครับ
เออมีว่ะเฮ้ย
โจบอกเอามาใส่ในนี้
อ๋อมันเอามาใส่ไว้
ใช่
โอเคโอเค
ได้แล้วนะครับ
เออเว้ยมันก็เป็นคนนี่หว่า กูคิดว่ามันเป็นลูกหมา
โอ้นี่ครับ
ใช่ได้ใช่ได้
ใส่ในถุงใส่ในถุงพร้อม
เอออันเนี้ย
โอ้เขาก็ติดกล้องไว้เลยเขาก็
นี่นะฮะ
เมื่อกี้เปิดเบาะ
พี่อ๋อ
ผมเปิดเบาะนะครับเมื่อกี้นี่ครับ
นี่เป็นอะไรตู้เชื่อม
เปิดเบาะไม่ได้นะครับผม
มีดบางข้างในไหม
DIY ของแท้ครับ
ตามโลโก้เลย <laughs> เท่ากับ
ตามโลโก้เลย
สวัสดีครับพี่อ๋อนะครับสวัสดีครับกล้องใครนี่
กล้องพี่
อ้าวสวัสดีครับสวัสดี
<laughs> อันนี้กล้อง
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีน้องก้าวเลยครับสวัสดีน้องอาร์ตอดิศรด้วยนะครับสวัสดีน้องตุ้มตามด้วยนะครับสวัสดีครับฝากทุกช่องเลยนะครับตอนนี้พี่อ๋อดังแล้วครับช่องเข้ามานะครับ
น้องก้าว นี่กล้องผมอดิศร <laughs>
ดันดันพี่อ๋อเลยนะครับดันดัน
ดันดันดันนะครับ
จากคุณ
ตอนนี้พี่อ๋อเป็นดาราแทนนะครับ
โอ้
โลโมบาย
มึงอย่าถือให้ติดอันนั้นทำไมเราวางตรงนี้ที่มึงอย่าไปถือให้มันติดเหลืองนี่นี่เอ้ย
เอ้ยนะครับ
ก็สร้างดอกเขาบ่ได้ถ่าย
นั่นนั่นนั่น
โอ้โห
ว่าเห็นว่าเห็น
มึงถือมาท่านี่ไหมติดเหลืองนี่นะกี้นี่
ครับมามุมนี้เนาะจะได้เห็นกันชัดๆ
นี่จะลุยมากเลยล่ะ
ตอนนี้พี่อ๋อกำลังตัดเหล็กนะครับตัดลวด
จะขยายสายนะครับสายเล็กสายที่มากับเครื่องมันเล็กไอ้มันสั้น
มันสั้นมันสั้น
ขยายสายพันธุ์
เพื่อนจะต่อสายให้ยาวขึ้น
เออมันยังไม่เติม
นะครับ เป็นการ DIY นะครับ
สมชื่อไหมครับ
สมชื่อ
นั่นแหละครับ DIY
ถ้ามี DIY พี่อ๋อจะไม่ทำครับ
มันละกายร้านอันนั้นไปมันละกาย
<laughs>
ทำแบบธรรมดาโลกไม่จำครับ
ร้านอัน ร้านกัน
ดูไม่จำ
ร้าน
ใช่ใช่
ดูไม่จำ
อันนั้นไปอีเดอร์
ต้องดัดแปลงทุกอย่างต้องดัดแปลงครับ
เออร้านโฮมไปอีมันละเป็นโค้งอีน่ะนะแล้วไปละเห็นแบบมันสองร้านอยู่เฮงเดียวนะ เขาละตัดเขาไปตัดเสื้ออยู่หันน่ะอยู่ดอนนั้นล่ะ
ให้เส้นรับ
ไปเอาน้ำที่ร้านคุณกี่ยังเลี้ยง
เฮิร์นโฮมน่ะมันแพงเฮิร์นโฮมน่ะมันแพงสุดกายไปอีวะเนียน
น้องก้ากินไปยังนะครับผม
แมวค่อยมาซื้อน้ำยู่วะนี่
แต่น้ำนี่ผมกินแก้วที่3นะครับร้านที่กี่
อันไปนั่นนี้นะมันไปนั่นนี้นะมันซ้ายมือไปเพื่อบ้านเฮานี่นะ
จะทำทั้งสองเส้นไหมครับพี่หรือเส้นเดียว
เส้นเดียว
อยู่ซ้าย
เอาน้ำเลยป่ะ
เส้นเดียว เฉพาะไอตัว
ตัวเชื่อมนี่นะ
เออเลยโค้งไปอีเลยโค้งโค้งแล้วมัน
เชื่อมอีกเส้นหนึ่งมันเป็นแค่ตัวกาวเนาะ
โค้งไปอีน่ะนะมัน
ครับ
ตัวกาว
เลยเห็นรถเลาะเข้าโค้งที่สอง
คีบตรงไหนก็ได้
คีบที่ไหนก็ได้เส้นแรกนะครับ
เขาที่ถ่ายเขาถ่ายให้โฆษณาเลยป่ะ
คีบที่
ผมโทรมานำสองสามรอบ ใช่
ชลบุรีเชื่อมที่
อ๋อโจ้
อ่า
เชียงใหม่ก็ได้ครับ
จะไปโทร
เออ
เขาต้องตาม
บ่ได้ใส่นี่มันบอก
ใส่
ถ่ายคนเลย
สง
อ้าวมึงก็ร้อยขึ้นมาให้กูดิ
<laughs> สงสัยจะเอาใส่สายไฟฟ้าแรงสูงแล้วไม่ส่งไป
เป็นคนตกใจเป็นคนตกใจ
ผมก็กินน้ำไป3
เออ
แก้วที่กินแทนเขา
ฝากกระแสไฟฟ้านะครับไป สายกาวนะครับ
สายกาวอยู่ชลบุรีก็ได้ครับ
ขอ เด้อการ
ไปเชื่อมอยู่ที่เชียงใหม่ก็ได้
ก่อนก็ไปเอาน้ำมาแล้วนะครับ พี่อดิศรก็ไปเอากาแฟนะครับผม
ตามกินข้าวยังนะครับยังไม่กินนะครับประตูสวย
แวะมาทักทายคุณนิ
เออ
เรียบร้อยหนึ่งหัวแล้วนะครับ
สวัสดีคุณนิพานะครับ
นี่ใส่ปลอกคืนกลับเข้าไปนะครับ
กทมครับ มาเด้อ
ก็ยังมีน็อตยึดอีกตัวหนึ่งนะครับอ๋อ
ก๊อกน้ำเหรอพี่อ๋อ
มีบล็อก
ไม่ยัง
หมูแม่นก๊อกน้ำครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่อ๋อพี่อ๋อจำมัน ตัวเชื่อมเหรอ
สายเชื่อมหัวเชื่อม
สายเชื่อมหัวเชื่อม
นะครับลีลาพี่อ๋อนะครับ สวัสดี 43 ท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณปรมาพรนะฮะ
โอ้ซื้อสายมาเปลี่ยน มันสั่นพุ่นเนาะ
สั่นพวก
ใช้เสื่อมมาสั่นแกแดดอยู่ สิได้พายใส่เอวไว้แล้วเครื่องมัน
ต้องมีคนยกแหละจังสิมาแต่แอว
นี่คือลีลา
ถ้าไม่มีรูปิดเลย
การ ต่อเครื่องเชื่อมของพี่อ๋อนะครับ
เอาไปข้างใน
ขอบคุณนะครับ
ลงเลยลงเดี๋ยวพี่เดินไหน